สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกนะคะ เป็นวันพฤหัสบดีนะคะ วรดาใส่เสื้อสี กาบอ้อยนะคะ เสื้อยืดรุ่นนี้มีมาแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจทักเข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้วรดาก็ได้สินค้าใหม่ๆ มานำเสนอให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้าแบบไหนทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขายนะคะวรดาอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ร้านค้านะคะ อยู่ตลาดสมเกียรตินะคะ ในใกล้ๆกับสำนักงานเทศบาลเมืองสกลนครนะคะ หากท่านใดอยากมาก็ Google มานะคะ ขอเรียนท่านนะคะว่า เปิดร้าน 6 โมงถึงเที่ยงเท่านั้นนะคะ จากนั้นเราก็ปิดร้านจะไม่สามารถซื้อสินค้าได้ หากท่านใดต้องการมาซื้อโดยตรงหน้าร้านก็เข้ามาในเวลาที่เราเปิดร้านนะคะ หรือหากท่านอยากซื้อในช่องของเราก็มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้ 5 นะคะ 5 ช่องทาง 1 หน้าร้านนะคะ 2 Facebook 3 YouTube นะคะ 4 เพจนะคะ 5 อลาซาด้านะคะบรดาเข้าไปเปิดไว้ในอลาซาด้าแต่อลาซาด้าสามารถจ่ายปลายทางได้นะคะพ่อแม่พี่น้องขอให้เข้าไปดูในหน้าร้านชื่อวรดา ผ้าคามเหมือนกันนะคะ หากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะ สินค้าของเราทุกอย่างมีจริงพร้อมขายสินค้าของวรดามีตรงหน้าปกนะคะ ทุกๆชิ้นทุกๆอย่างตรงหน้าปกเป๊ะๆนะคะ วันนี้เราก็เข้ามานะคะมาได้เป็นผ้าซิ่นนะคะ มาให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ วันนี้สีสวยงามเป็นผ้าคามแท้สกลนครย้อมด้วยน้ำคามสกลนครนะคะ สินค้าปรับราคานิดหน่อยแต่เรายังยืนอยู่ราคาเดิมนะคะ หากท่านใดสนใจแบบไหนทักทายกันเข้ามาได้ ทุกๆอย่างเรามีจริงพร้อมขายนะคะพ่อแม่พี่น้องขาสตาร์ทเลยนะคะวรดาจะสตาร์ทเป็นผ้าคาม1คูณ2เมตรนะคะ ผ้าซิ่นนะคะ1ผืนนะคะ จริงๆผ้าตัวนี้ในราคา 799 นะคะวรดายังขายให้ท่านอยู่นะคะ พิเศษนะคะ จริงๆผ้าตัวนี้ราคาผืนละ 900 บาทนะคะวรดายังยืนให้ท่านราคาเดิมนะคะผืนละ 650 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมานะคะ เป็นผ้าซิ่นคามแท้สกลนครเป็นผ้าซิ่นนะคะ ท่านดูเลยนะคะ ดูเชิงดูลายตัวนี้เป็น2ตะกอนะคะ ตัวนี้2ตะกอเนื้อเรียบ เนื้อเรียบจะใส่สวยเนื้อไม่ดึงไม่ยุ่ยนะคะ เป็นเนื้อเรียบ อันนี้เรียกว่า2สกอราคาเต็มผืนละ 900 เรายังจัดโปรของเราอยู่ในนี้เพียง 650 นะคะ หากท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขาย หากท่านต้องการสินค้าผ้าไทยทอมือแท้ก็คือในผ้าคามของเราชาวจังหวัดสกลนครนะคะ ขอให้ท่านทักทายกันเข้ามาได้ ทุกๆอย่างมีจริงพร้อมขายเป็นผ้าซิ่นนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าซิ่นกว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตร แต่ 2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ 2 เมตรกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าแม่กี่ทอท่านทอเกินอยู่แล้วนะคะ ในราคา 650 คือลดแล้วนะคะลดมาทุกอย่างมีจริงพร้อมขายและโอนเงินก่อนนะคะ ในช่อง YouTube ของเรา โอนเงินก่อนเท่านั้นเราส่งด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะ แล้วก็ เราเก็บค่าส่งเพียง50 บาทใน1รอบ5ผืนนะคะ ต่อไปเราก็จะเก็บผืนละ20นะคะ เป็นต่อกันไปนะคะ โอเค เรามาอีกผืนนี้นะคะ อันนี้สวยค่ะ ลายดอกพิกุลเป็นผ้าคามสี่ตะกอนะคะ ตรงนี้สี่ตะกอสวยงาม ท่านดูเชิงดูลายของเขาเลยนะคะ ผ้าของเรางามทุกผืนนะคะ ท่านดูเชิงดูลายนะคะ เป็นผ้าสี่ตะกอสวยงามมากนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านเพียง650นะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะ จากผืนละ900เราก็ให้ท่านเพียง650สวยแท้แน่นอนเราแบ่งปันท่านมีแต่ราคามิตรภาพราคาพิเศษนะคะ เพียง650ท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามา ท่านใดอยากได้สินค้าผ้าคามแท้ก็เชิญนะคะ ที่จังหวัดสกลนครนะคะ รับรองผ้าของเราไม่ใช่ผ้าประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ถ้าประเทศนี้เป็นผ้าไทยของเราแท้ๆเลยนะคะ650เท่านั้นนะคะ ต่อมาอีกผืนนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้เคยมานะคะ เคยมาวรดาก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ สินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายถ้ามาแล้วก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ผ้าของเราแต่ละผืนสวยงามนะคะ กว้าง1 เมตร ยาว2 เมตร แต่เป็น2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ เราก็มาให้ท่านพิเศษในราคาผืนนี้650นะคะ จากราคาเต็มผืนละ900เรามาจัดโปรให้ช่วงนี้650นะคะ หากท่านใดสนใจทักทายมาได้ หากท่านใดอยากได้ผ้าแท้ๆทอมือก็คือ แบบนี้นะคะของสกลนครเรานะคะ อันนี้วรดาจะขายตรงหน้าปกนะคะ ไม่โกหกลูกค้านะคะ อันไหนเป็นผ้าทอมือก็คือทอมือ อันไหนที่เป็นผ้าพิมพ์ลายก็คือพิมพ์ลายนะคะ วรดาจะขายด้วยความตรงเป๊ะเลยนะคะ สวยค่ะผ้าเป็นผ้าคามสี่ตะกอเส้นเล็กนะคะ นิ่มๆๆนะคะ ตัวนี้สวยงามมาก เป็นผ้าเส้นเล็กนะคะ เป็น เครือคามทั้งสองอันเลยนะคะ เครือคามทั้งสองอันเลยนะคะ เป็นผืนที่4นะคะ ผืนที่4ผืนนี้ก็สวย อันนี้เป็นฉี่กวาง2ตะกอนะคะ เราจะแนะนำท่านเลยนะคะ อันไหนเป็นผ้าคาม4ตะกอ2ตะกอ อันนี้เป็นเนื้อฉี่กวางท่านดูเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ อันนี้3สไลด์ทีโทน ท่านดูลายนะคะ เห็นไหมคะ สไลด์3ทีโทนสวยงามมากนะคะ อาจจะเป็นแรงเงาออกขาวเกินนะคะขาวเยอะแต่สวยค่ะ เพราะเป็นแรงเงาออกเทานะคะ เราก็นำเสนอให้ท่านนะคะ number 4จากราคา900แล้วให้ท่านเพียง650ผ้าทุกผืนมาใหม่นะคะ มาใหม่ทุกผืนในวันนี้นะคะ เรายกจัดโปรให้เลย รีบเข้ามาเลยนะคะ ผ้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ หมดแล้วหมดเลยต้องรอรอบหน้านะคะ สินค้าเรามีตลอดแต่ต้องรอไปเรื่อยๆ เพราะสินค้าของเราทอเพิ่มเรื่อยๆนะคะ650สวยมากๆ650สวยจริงๆนะคะ มาอีกแล้วนะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ ผืนนี้ก็งาม ผืนนี้เป็นต้นฉัตรนะคะ ต้นฉัตรอันนี้สวยนะคะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็เป็นชีกวางนะคะ ผ้าชีกวางจะเนื้อเรียบกว่าสี่ตะกอ สี่ตะกอเนื้อจะออกนุ่มๆฟูๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ต่างกันเยอะนะคะ เห็นไหมคะนี่สวยค่ะ อันนี้เรียกว่าชีกวางนะคะ สวยค่ะ เราก็ให้ท่านเหมือนเดิม 650 หากท่านใดสนใจทักเลยนะคะ ทักมาเลย ทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายทุกอย่างมีแท้แน่นอน เราให้ท่านราคาพิเศษนะคะ เพียงผืนนี้ 650 number 5 นะคะ อันนี้ number 5 หากท่านใดสนใจทักมาเลย number 5 ครึ่งท่อนลายต้นฉัตรเล็กสวยงามแน่นอนนะคะ ทุกอย่างมีกิ่งพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ขอให้ท่านให้ที่อยู่ให้ตรงนะคะ ขอให้ท่านให้เบอร์โทรให้ชัดเจนแน่นอนท่านรอรับที่บ้านได้เลยนะคะ เป็นครึ่งท่อนนะคะ ครึ่งท่อนแต่ตัวนี้เป็นสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ สี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆนะคะ เนื้อหนาเชิงสวยนะคะ อันนี้เราก็มาแบ่งปันท่าน 650 เหมือนกันจากผืนละ 900 นะคะ อันนี้เป็นสี่ตะกอนะคะ สี่ตะกอ เนื้อสวยงามนะคะ ผ้าของเราเนื้อดีนะคะ ทอมือแท้ๆเลยนะคะ อันนี้ให้ท่านเลยนะคะ number 6 number 6 เป็นครึ่งท่อนนะคะ ลายต้นสนนะคะ เรียกลายต้นสนหรือลายต้นฉัตรนะคะ สวยค่ะ ผ้าของเราโอเค ผ้าของเรางามมาก เราแบ่งปันจัดโปรให้เลยนะคะ วันนี้เราให้พิเศษสุดๆไปเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ ขอให้ท่านทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในผืนนี้ก็สวยเพิ่งมาวันนี้เหมือนกันยังไม่โพ้งเลย ลายนี้ก็งามลายแปลกนะคะสามกษัตริย์สามสไลด์สามทีโทนท่านดูเชิงดูลายงามมากนะคะ สวยจริงๆนะคะ ผ้าของเราแต่ละผืน ผ้าของเรางามแท้แน่นอน เราแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษนะคะ ทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย ทุกอย่างเรามีแท้แน่นอน เราพร้อมที่จะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ อันนี้เรียกว่า number 7 นะคะ number 7 อันนี้เป็นผ้าสี่ตะกอ สี่ตะกอเนื้อนุ่มเนื้อฟูนะคะ ใส่สบายยืดหยุ่นนั่งก็นุ่มๆนะคะ นั่งก็นุ่มๆใส่สบายสบายมากนะคะ อันนี้ความกว้าง 1 เมตร ความยาว 2 เมตรกำหนดนะคะ แต่เกิน 2 เมตรอยู่แล้ว เพราะแม่กี่ทอท่านจะทอเกินอยู่แล้ว ทุกๆอย่างจะมีการยืดหยุ่นใส่กันทุกอันนะคะ ไม่ได้ใช้ว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะ 650 เท่านั้นนะคะ แล้ววรดาจะยกผ้าชุดรวม together ไปด้วยกันนะคะ ในคลิปนี้ขอให้ท่านดูท่านชมนะคะ อยากได้อันไหนทักทายหาวรดาได้นะคะสนผ้าตัวนี้จริงๆเราขายชุดละ 1,900 หรือ 1,600 นะคะ แต่เรามาขายในไลฟ์ของเราราคาพิเศษชุดละ 1,250 บาท เป็นผ้าสี่ตะกอเนื้อนุ่ม ผ้าสี 2 เมตร ผ้าลาย 2 เมตรนะคะ เรามารวม together ไปด้วยกันนะคะ อันนี้ number 8 เป็นผ้าชุดนะคะ จาก 1,800 1,900 เราขายเพียง 1,250 บาท ผ้าไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นผ้าสวยงามแท้แน่นอน ผ้าคามสี่ตะกอย้อมคามธรรมชาตินะคะ ทอมือ handmade นะคะ ทุกๆอย่างทอมือ handmade ทั้งหมดนะคะ ผ้าสีครึ่งหนึ่งผ้าลายครึ่งหนึ่งเรียกว่าอย่างละ2 เมตร แต่ผ้าทั้งหมดในนี้คือ4 เมตรกว่าแม่ๆท่านจะยืดหยุ่นนะคะ ท่านจะไม่เอาเป๊ะๆท่านจะแถมให้อยู่แล้วนะคะ ในราคาพิเศษชุดนี้ 1,250 บาทนะคะ ชุดนี้สวยสุดๆนะคะ เป็นลายสะเก็ดคำนะคะ ลายเจ้าฟ้าท่านเอาไปตัดใส่สวยงาม สวยงามมากสะเก็ดคำนี้สามารถตัดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายตัดผ้าซิ่นก็ได้ตัดเสื้อก็ได้ หรือคุณแม่อยากตัดผ้าซิ่นหนึ่งตัว คุณพ่อตัดเสื้อหนึ่งตัวก็ได้นะคะ ไปใส่เป็นคู่แพ็คนะคะ เป็นคู่แพ็คความกว้างเหมือนกัน กว้าง 1 เมตร ยาว 4 เมตรนะคะ แบบนี้สวยแท้แน่นอนผ้าของเราไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นผ้าสวยงาม เราจัดโปรช่วงนี้ 1,250 บาทนะคะ number 9 พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดอยากได้สินค้างามๆ ท่านใดอยากได้สินค้าตรงหน้าปกนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาดูร้านวรดาผ้าคามก็ได้ หรือดูในช่อง YouTube ตัวนี้นะคะ เรามีให้ท่านติดตามหลายช่องทางเพจก็มี Facebook ก็มีและข้อสำคัญ เรามีอลาซาด้าเปิดขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ถ้าอลาซาด้าจะเก็บปลายทางนะคะ เป็นผลงานดีๆ เป็นการตอบรับดีๆนะคะสำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการโอนเงินนะคะ ขอให้ท่านเข้าไปติดตามและซื้อที่นั่นได้นะคะ มาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วตัวนี้ อันนี้เป็น เรียกว่าลายนะคะ ลายบันไดสวรรค์นะคะ ลายบันไดสวรรค์นะคะ สวยงามนะคะ งามมาก ลายดั้งเดิมเรียกว่าลายบันไดสวรรค์นะคะ แต่มาเป็นลิซ่าเอาไปใส่เลยเรียกชื่อใหม่ว่าเป็นลายลิซ่า สวยค่ะ ตัวนี้ลายลิซ่าก็ได้ ลายบันไดสวรรค์ก็ได้1 คูณ 4 เมตรเหมือนกันนะคะ สวยแท้แน่นอน เราก็จัดแบ่งปันให้ท่าน 1,250 บาท จริงๆ ราคานี้ขายแทบไม่ได้กำไรนะคะ แต่วรดาอยากขายอยากให้ท่านได้สินค้างามๆทุกคนทุกชิ้น จะได้รับสินค้าตรงหน้าปกทุกอันหากท่านซื้อจากร้านวรดาผ้าคามนะคะ ทุกอย่างทุกชิ้นมีจริงพร้อมขายขอให้ท่านดูขอให้ท่านทักเข้ามา หรือท่านแอดไลน์จากเบอร์โทร 0985142559 และวันนี้เรามีของที่จะมาฝากท่านนะคะ คืออันนี้เป็นงานฝากนะคะ เป็นของแม่ท่านนะคะ เป็นของคุณแม่เพื่อนกับวรดานี้แหละ ท่านมีผ้าตัวนี้ท่านบอกว่าท่านซื้อมาไว้นานแล้วเป็นผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมแต่ตัวนี้วรดาดูแล้วเป็นผ้าไหม ไหมประดิษฐ์นะคะ แต่ลายสวยๆนะคะ เป็นไหมประดิษฐ์นะคะ ไหมประดิษฐ์นะคะ ตัวนี้ลายลึกลายสวยนะคะ งามเป็นสองด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งจะลายคมชัด อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลายอีกแบบหนึ่งแตกต่างกันนะคะ สีม่วงงามนะคะ งาม คุณแม่ท่านมาฝากขายนะคะ ตัวนี้ท่านบอกว่าท่านซื้อมา1,000 กว่าบาท แต่ท่านไม่ได้ตัดใส่ ท่านเลยมาฝากวรดาขาย วรดาขายให้ท่านนะคะ เพราะท่านด้านบอกว่าเอาแล้วแต่วรดาเห็นสมควร วรดาก็เลยจะขายให้ท่าน 700 บาทนะคะ ผืนนี้หากท่านใดสนใจทักมานะคะ เป็นงานฝากคืนไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้นะคะ ทุกอย่างเราจะเรียนเนี่ยค่ะ สวยค่ะ สีม่วง ไหมประดิษฐ์เส้นเล็กๆนะคะ เส้นเรียบๆงามนะคะ ไหมประดิษฐ์เนื้อดีนะคะ วรดาก็จะยกนะคะ ยกให้ 700 บาทนะคะ อันนี้คืองานฝากของแม่เขานะคะ คุณแม่ท่านมาฝากวันก่อนแหละ วรดาไม่มีเวลายกให้นี่ค่ะ ให้ท่านเด้อค่ะ สีม่วงงานฝาก 700 บาทนะคะ ทุกอย่างมีแท้แน่นอน 700 บาทค่ะนะคะ วันนี้เราก็เป็นผ้าซิ่นยกให้ท่านสวยๆ คลิปต่อไปจะเป็นผ้าคลุมไหล่งามๆนะคะ วรดาเพิ่งได้มาวันนี้จะมายกให้ท่านเลยนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตา ขอบคุณทุกคนที่ให้ความเมตตา ทุกคนที่อุดหนุนวรดามาตลอดนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามาดูมาชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ท่านจะคอมเมนต์หลัง YouTube ก็คอมเมนต์ได้นะคะ วรดาจะเข้าไปตอบ แต่บางครั้งจะช้าหน่อยก็ขอโทษขออภัย แต่ถ้าสะดวกท่านอยากคุยกับวรดาให้แอดไลน์แต่เบอร์โทร 0985142596 คือเบอร์โทรแอดไลน์ได้หรือโทรหาวรดาได้แน่นอนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตา ขอบคุณทุกคนอุดหนุน ขอบคุณทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อวรดาตลอดมานะคะ กราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ